เศร้า นางแบบดัง ดาวติ๊กต็อก วัย 24 ถูกซุ่มลั่นไกดับขณะนั่งในรถเบนซ์ เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าเมื่อสื่อต่างประเทศได้ออกมารายงานข่าวการสูญเสีย เฟดรา โอเด็กซ์ กาซิโอลา โอโรสโก วัย 24 ปี นางแบบและก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ชาวเม็กซิโก ถูกยิงเสียชีวิตตอนกลางวัน ขณะนั่งอยู่ในรถ Mercedes-Benz สีดำของเธอ โดยรายงานเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนอกโรงแรมดังในย่านลูเปสโลซิโอในเมืองทิจูนาประเทศเม็กซิโก เมื่อเวลาประมาณ 8:35 นาฬิกา คนร้ายเข้ามาใกล้ๆกับรถเบนซ์ที่เธอนั่งอยู่ ก่อนจะยิงปืนออกไปหลายนัดผ่านกระจกรถ แล้วจะหลบหนีไป เจ้าหน้าที่ได้นำตัวเฟดราส่งโรงพยาบาล แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นั้นได้มีการเล่าว่า คนร้ายได้ขึ้นรถยนต์รุ่นเชฟโรเล็กสีเทาหลบหนีไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งตามตัวฆาตกรรายนี้มาดำเนินคดี แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถตามจับตัวมาได้ และเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสืบสวนอย่างเร่งด่วน อย่างไรก็ตาม เฟรดาเป็นนางแบบและเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังชาวเม็กซิโก โดยเธอนั้นมีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ผู้ติดตามในอินสตาแกรมและก็บน TikTok ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ